หักเอาเลย
โอ้ยบ่ได้ถือเสียมถือผมจกมาไป
หักโบะรถคุณ
หักโบเลยเนาะ
ครับผมหักเลยนั่นละมองมันได้กินเนี่ยครับผม เฮ้ยปาด เนี่ยครับพี่น้องเนี่ยหักเอาเลย เนี่ยครับผม เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับผม เอ้ยปวดเลย เนี่ยเอาจักขาหกเนาะ เนาะ อาจจะไปซุปอาจจะไปแกงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับผม ปาด
งามครับ
ครับผมอยู่ให้อยู่หน้าบ่บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้อง
อยากกินนะครับ
แมนครับผมปลูกกิมไว้เอาอีกหน่อยนะคุณ ใส่มีนอพอดับพอดีนานๆแล้วครับอันจับอยู่นั่นละ เนี่ยครับผม เอ้ยกินบ่เบิดกับแจกคนอื่นครับพี่น้อง ปาดเบิ่งเอาครับพี่น้อง วันนะครับผม เอาเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนแกงครับพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะ
ไปกัน
ไปกัน สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับช่อง Joe คำโป่ม Channel คือเก่าเนาะครับผมฮือฮือฮือปาด <laughs> มื้อนี้แกงหน่อไม้ครับผมหน่อไม้ได้มาจากหน้าเนาะครับเนาะไปลักหน่อไม้อีแม่มาเนาะครับผม อ่าหน่อไม้ก็สิได้ต้มไว้แล้วเนาะครับผมประมาณสามสิบนาทีถึงชั่วโมงนั่นแหละครับผมก็สิมีเห็ดเนาะครับผมเห็ดขอนขาวกับเห็ดปวกแล้วก็บักบวบแล้วก็บักแข้งเนาะพี่น้องเนาะผักอีตูเนาะครับพี่น้องผักอีตูแล้วก็ผักขาเนาะครับผมแล้วก็สิมียานางเนาะครับเนาะคั่นไว้แล้วสิมีอ่าพวกบักพริกนี่แหละครับผมตำไว้ครับหัวอิงไข่เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับผมอื้อปากเอาละครับพี่น้องอันดับแรกเนาะครับผม เนี่ยครับผมหยอดน้ำลงจากน้อยหนึ่งครับพี่น้องนี่แหละครับผมเตาก็เตรียมไฟไว้แล้วเนาะครับเนาะบาดนี้สิครัว อ่าสมุนไพรว่าต่อไปสูตร Joe คำโป่มเด้อพี่น้องเด้อบักพริกตำกับ อ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังอะตะไคร้เนาะครับผม ตำใส่ตะไคร้เนาะครับผมนั่นแหละครับสิกว่าพ่อมันมาดเนาะครับผม เอาละครับพี่น้อง ปาด <laughs> เบิ่งครับพี่น้องเป็นตะกินบันไดสูตร Joe คำโป่มเอาไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละครับผม กว่าพ่อมันหอมสักพักหนึ่งเนาะครับเนาะ พอได้ระยะหนึ่งเอายานางที่คั้นไว้เนาะครับเนาะ ลงไปเลยครับพี่น้อง ปาดเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่ละสูตร Joe คำโป่มเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาครับผม อุ้ยบาดนี้ทาสักพักครับทาสักพักเนาะครับเนาะทาให้ ยานางฟดเนาะครับเนาะเดี๋ยวทำมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องฮือๆหม้อเป็นที่ฟดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเบิ่งเอาครับผมพี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับผมเอาบัดนี้สิเอาหน่อไม้ลงพี่น้องอื้อๆนั่นแหละครับผมเอ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้อง กล้องก็เหลียวบ่เห็นบัดนี้ <laughs> ควนใดเนาะครับเนาะ เอาละครับผมหน่อไม้ลงแล้วก็สิแม่น บักแข้งเนาะครับเนาะบักแข้งลงไปอื้อ นั่นแหละครับผมหน่อไม้ได้มาจากนาเด้อครับเด้อ หน่อไม้ก็ต้มไว้ จักสามนาทีสิบนาทีถึงชั่วโมงแหละแล้วแต่ไฟอ่อนไฟแห้งเนาะครับเนาะไว้มันหึ่นว่าต่อไป <laughs> นี่แหละครับผมปาดบาดนี้บักบวบครับผมบักบวบซอยไว้ บ่ฮู้ว่าภาคกลางเขาเจ้าวางไดเนาะ แต่ Joe คำโป่มเอิ้นบักบวบเนาะครับเนาะ บาดนี้ก็สิแม่นเห็ดครับผมอื้อเบิ่งเอาพี่น้องเนี่ยครับผมบาดนี้สิแม่นเห็ดครับพี่น้อง เห็ดเอ่อเขาเอิ้นว่าเห็ดหยังเห็ดเฟียงเนาะครับเนาะเห็ดเฟียงกับเอ่อ เห็ดขอนขาว <laughs> โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเป็นตากินขนาดเลยครับผม เฮ้ยนี่แหละครับผมบาดนี้เห็ดขอนขาวลงไปบาดนี้เฮ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้อง ปาด นี่แหละครับผมเอารอสักพักพี่น้อง รอถ้า มันฟด เห็ดสุกพวกนี้สุกเนาะครับเนาะแต่มาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีหยังเนี่ยเนาะครับผมเอาละครับพี่น้องบาดนี้เฮ้ยบาดนี้ครับผม หน่อไม้เป็นที่สุกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมเฮ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องบาดนี้คือวิธีการปรุงเนาะครับบาดนี้ครับเฮ้ยเนี่ยครับผมอันดับแรกก็สิเอาปลาแดกลงเนาะพี่น้องเนาะอู้เบิ่งเอาครับพี่น้อง เนี่ยครับผม ปลาแดกลงเนาะครับผมเฮ้ย นั่นแหละครับผมเพิ่มความนัวจากทัพพีหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับผมอุ้ย ต่อไปครับผมบาดนี้ก็จะเป็นผงชูรสเนาะครับเนาะ ผงชูรสเนาะครับผมอุ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้อง เนี่ยครับผมใส่ลงไปเลยผงชูรสเนาะครับผม เพิ่มความนัว บาดนี้ก็จะเป็นน้ำปลาครับผมบ่ใส่หลายพี่น้องเนี่ยครับผมใส่น้อยเดียวปิดสองปิด นะครับผมบ่เน้นปานใดน้ำปลาสิเน้นปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะเอา ซีมเบิ่งบาดนี้พี่น้องโอ้ ลืมข้าวพี่น้อง ลูกโดดครับผม ลืมข้าวเอาลูกโดดลงเนาะครับเนาะ ฟึบ เนี่ยครับผมโอ้ยผู้ใดสดถึงลูกโดดเนี่ยออกควันหูเลยล่ะครับ เอาครับผมได้เวลาซีมครับผม อือ เอามี Joe คำโป่มสิซีมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปาดโต เทียเดียวเลยครับพี่น้อง เทียเดียวเลยครับผม เอาละครับผมขั้นตอนเกือบสุดท้ายเนาะครับผมใส่ข้าวเบียร์ครับผมข้าวเบียร์นี่ เป็นข้าวที่มาไว้แล้วมาตำเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมเขาเจ้าเอิ้นข้าวเบียร์เนาะครับเนาะเอามาตำ เนี่ยครับผมบาดนี้ก็สิคน จักน้อยเพราะมันเป็นอ้วนตัวเนาะครับพี่น้องเนาะใส่ข้าวเบียร์เนาะครับเนาะเนี่ยครับผมเทโจกลงไปเลย อะไรมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ปาดเบิ่งเอาครับพี่น้อง บาดนี้สิคนให้ข้าวเบียร์สุกจักหน่อยครับผม บาดนี้ก็สิใส่ผักอีตูเนาะครับเนาะกับผักขาเนาะครับผมวึบเนาะครับพี่น้องอื้อ โอ้มึงเลยเป็นจะกินขนาดเลยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องฝนก็กำลังมาขั้นตอนสุดท้ายเนาะครับเนาะสิได้เร่งมือ <laughs> ยันกล้องเปียกพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับผมขั้นตอนสุดท้าย ก็จะเป็น เนี่ยครับผมผักอีตูครับผมใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอื้อขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ปาด เพิ่มความหอมพี่น้องเลยเนี่ยครับผม บุ้ย เนี่ยครับผมทาสักพักครับบัดนี้ เดี๋ยวสิเอาลงเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องพ่อกับช่อง Joe คำโป่ม Channel อยู่เก่าเนาะครับเนาะเอามื้อนี้แกงหน่อไม้ครับพี่น้องได้หน่อไม้มาจากหน้าเนาะครับเนาะอื้อปาด <laughs> เดี๋ยวที่สดดังควบควบสู้พี่สู้น้องเบิ้งกันแล้วกันครับผมบ่ได้กินสู้เบิ้งมาโดนแล้วนะครับเนาะก็สิมี นี่ครับผม ข้าวเหนียวเนาะครับกับแก้วฟ้าผ่าเนาะครับเนาะ บาทนี้มีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมสมหมูครับสมพ่วงครับผม นี่ครับผม จักจักห่อปะหนึ่งสองสามสิบห่อหกสิบบาทครับพี่น้องเดี๋ยวสิทิมลิงก์ทิมมาเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี่ให้เด้อครับเด้อเดี๋ยวโทรไปสั่งเพิ่นได้เด้อครับเด้ออยู่กุมภาวะนี่แหละแต่ว่าเอามาจากหนองคายเพิ่นเฮ็ดอยู่หนองคายเนาะพี่น้องเนาะแซ่บครับแซ่บโจ้ คำโป่มชิมเบิ่งแล้วเดี๋ยวสิแกะเบิ่งครับผมสิกินกลับเลยมื้อนี้นี่ครับผมอุ้ย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อสิบห้าหกสิบบาทพี่น้องเนี่ยครับผมแต่ว่าโจ้ คำโป่มนี่สิกินตอนละคำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่แซ่บอีหลีครับพี่น้องลองสั่งไปได้ครับผมนี่ครับผมอุ้ยเบิ่งเอาครับผมเอา เดี๋ยวแกะไว้ก่อนพี่น้องเอาวางไว้ข้างๆนี่แหละ บ่บ่ค่อยมีหนังหลายเนาะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวสิซิมแกงหน่อไม้สู้เบิ่งครับพี่น้องอุ้ยปาด <laughs> ปาด รำคาญแต่เสียงรถแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับผม แก้วฝ่าผ้าครับพี่น้อง อืม ขออนุญาตของเขาไว้ล่างแล้วครับ สดวัฒนธรรมปานใด ฮือฮือฮือ นี่ครับผม กับสมหมูครับผม โทรไปสั่งเพิ่นได้ อืม อืม สมหมูตัวเนี้ยพี่น้อง สีบ่ค่อย มีหนัง หลายครับผมแซ่บสมกำลังพอดี เนาะครับเนาะ แต่สำหรับ Joe คำโป่ม กินหน่วยละคำเลย <laughs> อืม อืม ครับพี่น้อง เสียงเรือกับบึมบัมบึมบัมเมื่อพี่น้องเลย ปาด อ่า อ่า โอ้ อิ่มเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ได้การได้การครับผม โอ้ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ ผู้ใดสิเฮ็ดกินก็ยัง Joe คำโป่มก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นสูตรตัวสูตรหลอกดอกก็เฮ็ดกินอีหลีนี่แหละครับผมแต่นี่กินได้บ่เบิดครับผม กินได้บ่หลาย เอาไว้ถ้ากินครับรุ่นพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมเบิ่งจนจบก็ขอ ให้ ถึงหวยรวยเบอร์กันแล้วกันเนาะครับผมขอให้มีความสุขทุกๆท่านกันแล้วกันเนาะครับผมที่สำคัญจะกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆแน่เนาะครับเนาะเพื่อได้สร้างสรรค์ต่อไปเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ